เดี๋ยวมอสจะพาชมตัว LBX Luxury นะครับว่าภายนอกเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันตรงนี้เลย
Lexus Auto City.
สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ แล้วก็ในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับตัวของ Lexus นะครับ LBX รุ่น Luxury หรือตัวเริ่มต้นของเรานะครับ สีที่เห็นอยู่นี้คือสี Passionate Yellow หรือสีเหลืองใหม่นั่นเองนะครับ สีนี้ค่อนข้างสะดุดตาเลยเวลาที่เราออกแดดจะค่อนข้างเหลืองตัดกับตัวคิ้วโครเมียมสีดำต่างๆ แล้วก็สีเงินนะครับ เดี๋ยวมอสจะพาชมตัว LBX Luxury นะครับว่าภายนอกเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนตัวของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะได้ดีไซน์มาจากตัวของ Lexus ตัว RC นะครับ ก็คือจะเป็นวงกลมดวงเดียว นะครับ มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้มีไฟสูงต่ำออโต้ให้ด้วยนะครับ ในรุ่นของตัว Luxury ดีไซน์กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Spindle Body นะครับ Spindle Body คือตัวนี้มันจะเป็นกระจังหน้าเรียบไปกับตัวของตัวรถเลยนะครับ จะเป็นกระจังหน้ายุคใหม่ละ ใน Lexus ก็จะใช้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะใช้เป็นตัว Spindle Body กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับ ล้อแม็กถ้าเป็นรุ่นของ Luxury เราจะได้เป็นล้อแม็ก 17 นิ้วนะครับ ขนาดก็กำลังดีนะครับ ใช้ในเมืองโอเคนุ่มสบาย นะครับ ไปในทางไหนก็ไม่กระด้างมากนะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะครับ ดีไซน์เป็นตัวสีดำตัดกับตัวรถค่อนข้างสวยเลย นะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านข้างนะครับ ตัวประตูตัวนี้ก็จะเป็นกรแบบ e-latch เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขาเลย ตัว LBX เนี่ยเราจะได้ ตัวของออปชันต่างๆเนี่ยเหมือนกับรุ่นพี่เลยทุกอย่างเลยกลอนประตู e-latch มี Safe Exit Assist เวลาที่มีรถมาข้างๆเนี่ยหรือมีคน วิ่งผ่าน มีมอเตอร์ไซค์ผ่านตัวประตูก็จะไม่เปิดนะครับทั้งมีมาให้ทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้าย Lexus LBX ก็คือเป็น design language อยู่แล้ว ไฟท้ายก็จะลากยาวไปเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Lexus อยู่ตรงนี้ลากยาวนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า LBX อันนี้ถ้าเป็น Luxury ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าพรีเมียมมันก็จะมีคิ้วโครเมียมมาด้านท้ายอีกนะครับ ฝาท้ายในทุกรุ่นย่อยเนี่ยเราจะได้เป็นตัวของฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ เปิดไฟฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็มีปิดไฟฟ้าให้นะครับ ดีไซน์ของ LBX เนี่ยค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวสวยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมอสจะพาไปชมภายในของตัว LexusLBX กันนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Lexus Auto City.